เคยไหมต้องตอบใช่ ทั้งที่ใจอยากจะพูดว่าไม่ พอดแคสต์นี้จะพาคุณไปรู้จักศิลปะการปฏิเสธ ที่ไม่ทำร้ายใคร และไม่ทำร้ายตัวเอง เพราะการปฏิเสธอย่างมีศิลปะ คือการเคารพทั้งตัวเราและคนอื่น ฟังจบคุณจะกล้าพูดว่าไม่อย่างมั่นใจ โดยไม่รู้สึกผิดอีกต่อไป ถึงเวลาคืนอิสระให้หัวใจ และเลือกตัวเองอย่างอ่อนโยนและทรงพลัง สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการราชันแห่งความคิด พื้นที่ของคนที่อยากเติบโต และใช้ชีวิตได้อย่างมีความหมายมากขึ้นทุกวัน วันนี้ผมอยากชวนคุณมานั่งคุยกันเรื่องหนึ่งที่ฟังดูเบาๆ แต่เชื่อไหมครับ มันเปลี่ยนชีวิตของคนมานับไม่ถ้วนแล้ว นั่นคือศิลปะของการปฏิเสธ โดยไม่รู้สึกผิด หลายคนเติบโตมากับความรู้สึกว่า การปฏิเสธคือความใจร้าย การพูดว่าไม่ คือการทำร้ายจิตใจคนอื่น ทั้งที่บางครั้งเรากำลังฝืนใจตัวเอง เพื่อรักษาน้ำใจใครบางคนไว้ จนลืมไปว่าน้ำใจของตัวเองก็สำคัญไม่แพ้กัน คลิปนี้ผมจะไม่สอนให้คุณเย็นชาหรือเห็นแก่ตัว แต่จะพาคุณไปเข้าใจว่าขอบเขต ไม่ได้แปลว่ากั้นใจ เราจะเรียนรู้วิธีพูดว่าไม่ ด้วยความอ่อนโยนแต่ชัดเจน พูดจากใจ โดยไม่รู้สึกผิด และไม่ทำให้ใครรู้สึกว่าถูกผลักออกไป ถ้าคุณเป็นคนที่มักจะตอบตกลง ทั้งที่ข้างในอยากจะปฏิเสธ ถ้าคุณเหนื่อยกับการเอาใจคนทั้งโลกแต่ลืมใส่ใจตัวเอง หรือถ้าคุณอยากฝึกความมั่นใจ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะทำร้ายใคร คลิปนี้จะเปลี่ยนวิธีคิดของคุณ และอาจจะกลายเป็นกุญแจ ดอกเล็กๆ ที่เปิดประตูไปสู่ชีวิตที่เบากว่าชัดเจนกว่า และกล้ารักตัวเองมากขึ้นก็ได้ครับ ข้อ 1 ขอโทษนะ แต่ฉันไม่โอเคอีกต่อไปแล้ว จุดเริ่มต้นของการปฏิเสธจากข้างใน ประโยคนี้อาจเป็นประโยคที่ใครหลายคนอยากพูดมานาน แต่ก็เก็บมันไว้ในใจทุกครั้ง เพราะกลัวว่าจะทำให้คนอื่นผิดหวัง กลัวว่าจะดูเห็นแก่ตัว กลัวว่าจะเสียมารยาท และกลัวที่สุด คือกลัวว่าเราจะกลายเป็นคนไม่ดี แต่รู้ไหมครับ หลายครั้งที่เราเงียบ หลายครั้งที่เราฝืนตอบก็ได้ เรากำลังหักหลังตัวเองแบบเงียบๆ ยอมให้คนอื่นได้สิ่งที่เขาต้องการ แลกกับการที่เราหายไปทีละนิด บางคนฟังมาถึงตรงนี้ อาจกำลังนึกถึงเรื่องบางเรื่องในชีวิต คำขอเล็กๆ ที่เราตอบรับโดยไม่อยากทำ การอยู่ในความสัมพันธ์ที่อึดอัดแต่ไม่กล้าลา การพยายามเป็นคนดีในสายตาทุกคนจนลืมถามตัวเองว่า แล้วเราละโอเคไหม เพราะเราโตมากับค่านิยมที่บอกให้เสียสละ เราถูกสอนว่าคนดีต้องยอม คนดีต้องให้ คนดีต้องเข้าใจ แต่มีน้อยคนนักที่จะสอนว่าคนดี ก็ควรเริ่มต้นจากการเข้าใจตัวเองก่อน และการปฏิเสธ คือหนึ่งในบทเรียนสำคัญของการเข้าใจตัวเอง ผมอยากให้เราลองเปลี่ยนมุมมองสักนิดครับ การที่เราพูดว่าไม่ มันไม่ใช่การสร้างกำแพง แต่มันคือการวาดเส้น ขอบเขตที่บอกว่าเรารู้จักคุณค่าในตัวเอง ขอโทษนะ ฉันยังรักเธอแต่ฉันไม่โอเคกับสิ่งที่เกิดขึ้นอีกต่อไปแล้ว ขอโทษนะ ฉันยังอยากช่วย แต่ไม่ใช่ในแบบที่ทำให้ฉันเสียศูนย์ไปเรื่อยๆ ขอโทษนะ ฉันยังแคร์ แต่ฉันต้องดูแลใจตัวเองก่อน ประโยคพวกนี้ไม่ใช่ความเย็นชา แต่มันคือการเริ่มต้นรักตัวเอง แบบที่ไม่ต้องรอให้ใครมามอบอนุญาต และคุณจะประหลาดใจครับว่า เมื่อเรากล้าพูดจากข้างในจริงๆ คนรอบตัวที่เข้าใจจะยังอยู่ คนที่ไม่เข้าใจอาจหายไป แต่สิ่งที่คุณจะได้แน่นอนคือ ตัวตนที่ชัดขึ้น และอิสระที่เบากว่าเดิม สิ่งสำคัญไม่ใช่แค่การกล้าปฏิเสธ แต่คือการกล้าซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง เราไม่ได้เกิดมาเพื่อใช้ชีวิตให้ถูกใจทุกคน แต่เราเกิดมาเพื่อเป็นตัวเราในแบบที่ดีพอ โดยไม่ต้องฝืนยิ้มในวันที่หัวใจมันร้องไห้อยู่ข้างใน และเชื่อเถอะครับ คนที่เห็นค่าความซื่อสัตย์ของคุณ จะรับฟังแม้คุณพูดว่าไม่ เพราะเขาจะไม่รักคุณแค่ในวันที่คุณยอม แต่จะรักคุณในวันที่คุณจริงกับตัวเองด้วย ลองเริ่มต้นที่ประโยคง่ายๆวันนี้ครับ ขอโทษนะ แต่ฉันไม่โอเคอีกต่อไปแล้ว แล้วดูว่าโลกของคุณจะเปลี่ยนไปยังไง ไม่ต้องรีบเปลี่ยนทุกอย่างในครั้งเดียว แค่เริ่มจากการไม่หลอกตัวเอง แล้วชีวิตจะเริ่มเบาขึ้น ชัดขึ้นและตรงไปในทางที่ใช่มากขึ้นในทุกวัน หากพร้อมแล้วเราจะไปต่อในหัวข้อถัดไป เพื่อค่อยๆ ปลดล็อกพลังเงียบในตัวคุณทีละนิด จนวันหนึ่ง คุณจะกล้ารักตัวเองอย่างสง่างาม โดยไม่ต้องรู้สึกผิดอีกเลยครับ ข้อ 2 ใช่ทุกครั้งคือไม่กับชีวิตตัวเอง ศิลปะของการเลือกอย่างมีสติ ทุกครั้งที่เราตอบตกลงเพราะเกรงใจ เรากำลังบอกปัดความฝันของตัวเอง นี่ไม่ใช่คำพูดปลุกใจ หรือประโยคเว่อร์เพื่อให้ดูเท่ แต่มันคือความจริงที่ซ่อนอยู่ในพฤติกรรมเล็กๆ ของชีวิตประจำวัน ที่เราอาจไม่ได้ตั้งใจ แต่ก็กำลังทำร้ายเส้นทางของตัวเองโดยไม่รู้ตัว ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ วันนี้มีคนมาขอให้เราช่วยอะไรบางอย่าง เราไม่อยากช่วยเลยแต่เราก็ยิ้มแล้วตอบว่า ได้สิ พรุ่งนี้อีกคนก็ขอให้ไปร่วมกิจกรรมอะไรบางอย่าง เราเหนื่อยแทบขาดใจแต่ก็พูดว่าโอเคไปก็ได้ อีก2 วันมีประชุมที่เราไม่อยากเข้าเลย แต่เราก็ไม่กล้าปฏิเสธ เพราะเดี๋ยวคนอื่นจะไม่พอใจ คำว่าใช่เหล่านี้ มันไม่ได้แค่พาเราไปทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ แต่มันกำลังพาเราออกนอกเส้นทางของตัวเอง ทีละก้าว ทีละวัน ทีละปี เราอาจคิดว่าเรื่องแค่นี้ไม่เป็นไร แต่มันสะสมครับ สะสมจนวันหนึ่งเราแทบไม่รู้เลยว่า เรากำลังใช้ชีวิตให้ใครกันแน่ ศิลปะของการปฏิเสธ ไม่ใช่แค่เรื่องของการกล้าพูดว่าไม่ แต่มันคือการเลือกอย่างมีสติ เลือกว่าชีวิตนี้เราจะให้เวลากับอะไร ให้พลังกับใคร และให้คุณค่ากับสิ่งไหนมากที่สุด เพราะคำว่าใช่ แต่ละครั้งไม่ได้เป็นแค่การตอบคนอื่น แต่มันคือตั๋วเดินทาง ถ้าเราตอบใช่กับทางหนึ่ง เรากำลังบอกไม่กับอีกทางหนึ่งเสมอ คิดแบบนี้ครับ ถ้าเราตอบใช่กับการไปช่วยเพื่อนทั้งที่เราต้องการพัก เราอาจกำลังบอกไม่กับสุขภาพของตัวเอง ถ้าเราตอบใช่กับงานที่ไม่ได้รักเพราะไม่กล้าลาออก เราอาจกำลังบอกไม่กับความฝันที่หล่นหายไปทุกวัน ถ้าเราตอบใช่กับความสัมพันธ์ที่ไม่มีความสุข เราอาจกำลังบอกไม่กับโอกาสในการเจอคนที่เหมาะกว่า และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือเราคุ้นเคยกับการบอกไม่กับตัวเอง จนมันกลายเป็นนิสัย นิสัยที่กลืนความฝันความตั้งใจ และศักยภาพของเราไปอย่างเงียบๆ แต่โชคดีครับ การตื่นรู้เริ่มต้นได้ทุกวันทุกวินาที การเลือกปฏิเสธไม่ได้แปลว่าเราเห็นแก่ตัว มันคือการประกาศว่า ฉันรู้ว่าฉันต้องการอะไร และไม่ต้องการอะไร มันคือการยืนอยู่กับความชัดเจน และมันคือการให้ความเคารพกับเวลาของตัวเองมากพอ ที่จะไม่ใช่มันไปกับอะไรที่ไม่ใช่ เราไม่จำเป็นต้องตอบว่าไม่ แบบแข็งกระด้าง แต่เราสามารถพูดอย่างอ่อนโยน เช่นขอบคุณที่ชวนนะ แต่ครั้งนี้คงไม่สะดวก ฉันต้องขอดูแลตัวเองก่อน ฉันขอผ่านวันนี้ไปก่อนนะ ประโยคเหล่านี้อาจดูธรรมดา แต่ถ้าเราพูดด้วยสติด้วยความแน่วแน่ และด้วยความเคารพตัวเอง มันจะกลายเป็นกรอบที่ปกป้องความตั้งใจของเราได้อย่างงดงาม สุดท้ายนี้ผมอยากชวนให้ลองถามตัวเองเบาๆ วันนี้เราตอบว่าใช่กับอะไรบ้าง แล้วเราบอกไม่กับตัวเองในเรื่องไหนบ้างโดยไม่รู้ตัว ไม่เป็นไรเลยครับถ้าเรายังไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่ถ้าเราเริ่มเลือกเริ่มฟังหัวใจ และเริ่มกล้าปฏิเสธอย่างมีสติ เราจะค่อยๆเห็นว่าชีวิตที่เราอยากใช้จริงๆ มันไม่ต้องแลกด้วยการฝืนใจบ่อยขนาดนั้นเลย เพราะทุกไม่ที่มาจากความเข้าใจกำลังพาเราเข้าใกล้คำว่าใช่ที่แท้จริงสำหรับชีวิตเราเอง ข้อ 3 จากคนตามน้ำสู่คนที่กล้าพูดว่าไม่แบบไม่ทำร้ายใคร การปฏิเสธไม่จำเป็นต้องแหลมคม มันเป็นได้ทั้งพลังของความชัดเจน และความเมตตาในเวลาเดียวกัน หลายคนเป็นคนตามน้ำโดยไม่ได้ตั้งใจ เราถูกฝึกมาให้เข้ากับคนง่าย ถูกชมว่าน่ารักใจดี ไม่เรื่องมาก จนวันหนึ่งเราเริ่มหลงลืมความต้องการของตัวเอง และยอมทุกอย่างเพื่อความสบายใจของคนอื่น แต่ความจริงคือ การตามน้ำไม่ได้แปลว่าดีเสมอไป และการพยายามไม่ทำร้ายใคร บางครั้งก็กลายเป็นการทำร้ายตัวเองเงียบๆ ลองถามตัวเองดูครับ คุณเคยตกลง ช่วยทั้งที่เหนื่อยไหม คุณเคยพยักหน้าทั้งที่ข้างในตะโกนว่าไม่ คุณเคยยิ้มแล้วกลับไปร้องไห้คนเดียว ถ้าเคยไม่ต้องโทษตัวเอง เพราะเราอยู่ในสังคมที่สอนให้เป็นคนน่ารักมากกว่าคนที่ซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเอง แต่วันนี้คุณสามารถเลือกใหม่ได้ คุณสามารถเปลี่ยนจากคนตามน้ำเป็นคนที่วางขอบเขตด้วยความเข้าใจได้ โดยไม่จำเป็นต้องหยาบคาย หรือทำลายความสัมพันธ์เลยแม้แต่นิดเดียว การปฏิเสธไม่ใช่เรื่องของความแข็งกร้าว แต่มันคือการบอกว่า ฉันเคารพคุณ และฉันก็เคารพตัวเองด้วย คุณสามารถปฏิเสธได้ด้วยเสียงที่นุ่ม ด้วยถ้อยคำที่จริงใจ ด้วยสายตาที่มั่นคงแต่ไม่ตัดรอน เพราะการปฏิเสธที่ออกจากใจ มักมีน้ำหนักมากกว่าคำว่า ใช่ที่พูดเพื่อเอาตัวรอด ตัวอย่างง่ายๆเลยครับ แทนที่จะพูดว่า ไม่ว่างอย่าชวนอีก คุณอาจจะพูดว่า ขอบคุณที่ชวนนะ แต่วันนี้ขอใช้เวลากับตัวเองก่อนนะ หรือแทนที่จะโกหกเพื่อเลี่ยง ติดธุระอ่ะ เดี๋ยวค่อยคุย คุณอาจพูดจริงๆว่า ฉันยังไม่พร้อมคุยเรื่องนี้ตอนนี้ขอเวลาหน่อยนะ คนที่ฟังอาจเซอร์ไพรส์ในตอนแรก แต่ในระยะยาวพวกเขาจะเริ่มรู้ว่า คุณคือคนที่ชัดเจนและซื่อสัตย์กับตัวเอง ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่น่ารักกว่าการตามน้ำเสียอีก การกล้าปฏิเสธไม่ได้ทำให้เรากลายเป็นคนใจร้าย แต่ทำให้เราไม่ใจร้ายกับตัวเองอีกต่อไป และความเมตตาไม่ใช่แค่การยอมคนอื่น แต่มันรวมถึงการให้อภัยตัวเอง ที่เคยปล่อยให้ตัวเองเงียบมานาน และการปกป้องพลังชีวิตของเราจากสิ่งที่ไม่จำเป็น การกล้าพูดว่าไม่ในวันนี้ คือการปูทางสู่ชีวิตที่เรายืนอยู่บนความเข้าใจ ไม่ใช่ความฝืน ผมอยากชวนให้คุณเริ่มจากคำเล็กๆ เริ่มจากการซื่อสัตย์กับความรู้สึก เริ่มจากการฟังตัวเองให้ดีก่อนจะตอบตกลงใคร ไม่ต้องรีบเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิต แค่กล้าปฏิเสธครั้งแรกแบบไม่ทำร้ายใครอะ แต่ทำด้วยความรักและความชัดเจน คุณก็ได้เริ่มเดินออกจากการเป็นคนตามน้ำแล้วจริงๆ แล้วคุณจะพบว่า โลกไม่ได้โหดร้ายอย่างที่คิด คนที่เข้าใจจะยังอยู่ และที่สำคัญที่สุด คุณจะยังอยู่กับตัวเองได้อย่างสบายใจมากกว่าเดิม ข้อ 4 ปฏิเสธอย่างไรไม่ให้รู้สึกผิด ความรู้สึกผิดมันคือของหนักที่หลายคนแบกไว้ ทั้งที่บางครั้งเราไม่ได้ทำอะไรผิดเลยด้วยซ้ำ เคยไหมครับ ปฏิเสธคำชวนของเพื่อนแล้วรู้สึกผิดทั้งวัน ไม่รับโทรศัพท์จากครอบครัวเพราะอยากพัก แล้วรู้สึกเหมือนเป็นลูกที่แย่ ไม่ตอบไลน์งานในเวลานอกงานแล้ว รู้สึกเหมือนเป็นคนไม่มีความรับผิดชอบ นี่แหละครับคือกับดักของความรู้สึกผิดที่ไม่ได้เกิดจากความจริง แต่มาจากการปลูกฝังที่ค่อยๆหล่อหลอมเรามาตั้งแต่เด็ก เราถูกสอนว่า อย่าทำให้คนอื่นผิดหวัง อย่าเห็นแก่ตัว ถ้าใครลำบาก แล้วเราปฏิเสธ แปลว่าเราไม่ดีพอ สิ่งเหล่านี้ไม่ผิดครับมันเต็มไปด้วยเจตนาดี แต่มันกลายเป็นดาบสองคม ที่ทำให้ความเข้าอกเข้าใจคนอื่น กลายเป็นการลืมเข้าใจตัวเอง และเมื่อใดก็ตามที่เราพูดว่าไม่ จิตใต้สำนึกจะทำงานทันที มันจะกระซิบว่าแบบนี้ไม่ดีนะ แบบนี้เขาจะโกรธไหม แบบนี้เราแย่ไปหรือเปล่า ทั้งที่ในความเป็นจริง สิ่งที่เราทำคือ การดูแลขอบเขตของตัวเอง อย่างเรียบง่ายที่สุด แล้วเราจะปฏิเสธอย่างไร โดยไม่รู้สึกผิด อันดับแรกเลยครับ ต้องเข้าใจให้ได้ก่อนว่า รู้สึกผิดกับทำผิดไม่ใช่สิ่งเดียวกัน เราสามารถรู้สึกผิด ทั้งที่ไม่ได้ทำผิดได้ เหมือนเวลาที่เราดูแลตัวเองแล้วคนอื่นไม่พอใจ ความรู้สึกผิดจะพุ่งเข้ามาทันที แต่สิ่งนั้นไม่ได้แปลว่าเราทำผิด มันแค่แปลว่าเราเริ่มเลือกตัวเอง ต่างจากที่เคยเป็นมา ความรู้สึกผิดที่ไม่สมเหตุสมผลก็คือ ระบบเตือนภัยเก่า ที่ต้องได้รับการอัปเดตใหม่ ไม่ใช่ให้เราดับมัน แต่ให้เรารู้ทันมัน เทคนิคต่อมาคือเปลี่ยนการตีความ เวลาเราปฏิเสธ อย่าให้สมองพาเราไปตีความว่า ฉันไม่ดี ฉันทำร้ายเขา เขาจะไม่รักฉันอีกต่อไป แต่ให้เรากลับมาตีความใหม่ว่า ฉันแค่เลือกอย่างที่ใจต้องการ ฉันยังแคร์เขาแต่วันนี้ ฉันต้องดูแลตัวเองก่อน คนที่รักฉันจริง จะเข้าใจคำว่าไม่ ได้เหมือนที่เข้าใจคำว่าใช่ การตีความคือการสร้างโลกในใจใหม่ ซึ่งโลกในใจนี่แหละครับ เป็นที่อยู่ของอารมณ์ทุกชนิด รวมถึงความรู้สึกผิด สุดท้ายอยากให้คุณรู้ว่า การปฏิเสธไม่ใช่เรื่องของการต่อต้าน แต่มันคือทักษะของคนที่กล้ารับผิดชอบชีวิตตัวเอง เพราะถ้าเราเอาแต่ยอม แล้วรู้สึกผิดทุกครั้งที่ไม่ทำตาม สุดท้ายชีวิตเราจะเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่ใช่เรา เต็มไปด้วยภาระของคนอื่น เต็มไปด้วยความคาดหวังที่เราไม่สามารถแบกไหว และวันหนึ่งเราจะหมดแรง ไม่ใช่เพราะชีวิตมันยาก แต่เพราะเราไม่ได้จัดการขอบเขตของตัวเองให้ดีตั้งแต่ต้น ดังนั้นปฏิเสธเถอะครับถ้ามันไม่ตรงกับใจ และอย่ารู้สึกผิดถ้าคุณไม่ได้ทำผิดจริง อย่าลืมว่าการพูดว่าไม่อย่างอ่อนโยน คือการแสดงความรักต่อทั้งตัวเองและผู้อื่น มากพอๆกับการพูดว่า ใช่ในวันที่คุณเต็มใจ เราทุกคนมีสิทธิ์จะพัก มีสิทธิ์จะเลือก และมีสิทธิ์จะไม่ทำตามหากมันกำลังพาเราออกห่างจากคุณค่าของตัวเอง อย่าให้ความรู้สึกผิดที่คนอื่นสร้าง มากำหนดเส้นทางชีวิตของคุณอีกต่อไปครับ ข้อ 5 ฝึกกล้ามเนื้อใจ เริ่มปฏิเสธทีละนิด แล้วชีวิตจะเบาขึ้นทันที การกล้าปฏิเสธไม่ใช่พรสวรรค์ แต่มันคือกล้ามเนื้อของใจ ที่เราต้องฝึก เหมือนกับการออกกำลังกาย คนที่กล้าพูดว่าไม่ ไม่ใช่คนที่เกิดมามั่นใจ แต่เป็นคนที่เคยไม่กล้ามาก่อนทั้งนั้น แล้วค่อยๆฝึกทีละนิด จนหัวใจแข็งแรงขึ้นในแบบของตัวเอง เราหลายคนไม่เคยถูกสอนให้ปฏิเสธ เราโตมากับการพยักหน้า เราถูกชมว่าเป็นเด็กดีเวลาทำตาม ถูกมองว่าเป็นคนมีน้ำใจเวลายอม แต่ไม่ค่อยมีใครชมว่าเรารู้จักปฏิเสธอย่างเหมาะสม ทั้งที่นั่นคือทักษะสำคัญของคนที่ดูแลชีวิตตัวเองได้อย่างแท้จริง วันนี้ผมอยากพาทุกคนมาฝึก กล้ามเนื้อใจไปพร้อมกัน แบบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรู้สึกผิด ไม่ต้องกดดัน แต่ฝึกด้วยความเข้าใจว่าการปฏิเสธคือเครื่องมือในการปกป้องเวลา พลังและคุณค่าของเรา เรามาเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ก่อนก็ได้ เพราะเหมือนกับการเล่นฟิตเนส ไม่มีใครยกน้ำหนัก 100 กิโลได้ตั้งแต่วันแรก แต่ถ้าฝึกวันละนิด กล้ามเนื้อใจของเราจะค่อยๆ แข็งแรงขึ้นจนวันหนึ่งกล้าพูดว่าไม่อย่างสง่างาม เทคนิคแรก เริ่มจากเรื่องที่ไม่สำคัญ ลองฝึกปฏิเสธในสถานการณ์ที่ผลกระทบต่ำก่อน เช่นมีเพื่อนชวนไปกินข้าวแต่วันนี้คุณเหนื่อย ก็แค่ตอบว่า วันนี้ขอพักก่อนนะไว้วันหน้าเราไปด้วยกัน หรือเวลามีคนขายของโทรมาหา แทนที่จะฝืนฟัง คุณอาจแค่พูดสุภาพว่า ขอบคุณครับผมไม่สะดวกตอนนี้นะครับขออนุญาตวางนะครับ สิ่งเหล่านี้ดูเล็กมาก แต่เชื่อไหมครับ มันคือยกน้ำหนักเบาๆ ให้ใจ และมันคือการบอกตัวเองว่า ฉันมีสิทธิ์เลือก เทคนิคที่ 2 พูดความรู้สึกก่อนพูดคำปฏิเสธ ถ้าแค่พูดว่าไม่แล้วรู้สึกแข็งเกินไป ให้เริ่มจากการบอกความรู้สึกก่อน เช่นจริงๆ ฉันอยากช่วยนะ แต่ตอนนี้ฉันยังไม่มีแรงพอเลย ฉันเข้าใจว่ามันสำคัญนะ แต่ตอนนี้ฉันขอเวลาให้ตัวเองก่อนนะ การพูดแบบนี้ทำให้เราไม่รู้สึกว่ากำลังทำร้ายใคร และคนฟังก็จะรู้สึกว่าเราจริงใจ มากกว่าจะรู้สึกถูกปฏิเสธ เทคนิคที่ 3 เขียนคำว่าไม่ลงในสมุด อันนี้ฟังดูแปลกแต่ได้ผลมากครับ เขียนสถานการณ์ที่คุณไม่อยากทำ แล้วเขียนประโยคปฏิเสธแบบสุภาพ ที่จะใช้ตอบในสถานการณ์นั้นๆ ตัวอย่างเช่นสถานการณ์ เจ้านายขอให้ทำโอทีวันอาทิตย์ ประโยคที่เขียนซ้อม ขอโทษครับวันอาทิตย์ ผมติดภารกิจส่วนตัวขอเป็นวันจันทร์ได้ไหมครับ แค่เขียนสมองเราก็เริ่ม สร้างสคริปต์ให้ตัวเอง และเมื่อถึงเวลาจริงเราจะไม่รู้สึกว่าต้องด้นสด เพราะใจได้ฝึกมาก่อนแล้ว ฝึกเล็กๆ แบบนี้ทุกวัน แล้วคุณจะเริ่มรู้สึกว่าความอึดอัดในอก เวลาจะพูดว่าไม่มันค่อยๆหายไป แทนที่ด้วยความเบาสบาย และความภูมิใจเงียบๆ ว่าเรากำลังดูแลตัวเองดีขึ้น โดยไม่จำเป็นต้องรอให้ใครมาอนุญาต เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตที่ดี ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราทำให้ใครพอใจได้มากแค่ไหน แต่มันวัดจากว่าเราดูแลใจของตัวเองได้ดีแค่ไหน และเรายังเหลือพื้นที่ให้ความสุขเล็กๆ ของเราบ้างไหมในแต่ละวัน ถ้าคุณเริ่มจากการกล้าพูดว่า ไม่ วันละหนึ่งครั้ง แค่ครั้งเดียว ชีวิตคุณจะเริ่มเบาขึ้นทันที ข้อ 6 คนที่รักเรา ไม่ใช่คนที่เรา ต้องเอาใจเขาตลอดเวลา หัวข้อนี้อาจเจ็บแต่มันคือความจริงที่หลายคนต้องยอมรับให้ได้ เพราะถ้าความรักของเราถูกสร้างขึ้นบนเงื่อนไขว่า ต้องยอม ต้องเอาใจ ต้องไม่ขัดใจตลอดเวลา นั่นอาจไม่ใช่ความรักอะ แต่มันคือความกลัวที่สวมหน้ากากความรักเอาไว้ เรามักคิดว่าคนที่เรารัก ควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุด เราจึงให้ ให้ ให้จนบางครั้งลืมไปว่าเราก็มีขอบเขต เราก็มีสิ่งที่ไม่โอเค และเราก็มีสิทธิ์ที่จะพูดว่าไม่ โดยไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิด บางคนยอมทุกอย่างให้คนรัก ทั้งที่ในใจเต็มไปด้วยความฝืน ยอมไปงานที่ไม่อยากไป ยอมเปลี่ยนแผนทั้งวัน ยอมไม่พูดความรู้สึกของตัวเอง เพราะกลัวจะมีปัญหา และที่น่าเศร้าคือ เมื่อเรายอมมากๆคนที่รักเราอาจเริ่มเคยชิน จนลืมไปว่าเราก็มีหัวใจเหมือนกัน แต่ความรักที่ดีไม่ควรสร้างบน ความเกรงใจที่สะสม มันควรตั้งอยู่บนความเข้าใจที่แบ่งปัน ลองคิดแบบนี้ครับ การพูดว่าไม่กับคนที่เรารัก ไม่ได้แปลว่าเรากำลังตัดขาด แต่มันคือการตั้งขอบเขต ให้ความสัมพันธ์ยืนอยู่ได้ในระยะยาว เพราะถ้าเราไม่ดูแลขอบเขตของตัวเองเลย เราจะเริ่มเหนื่อย และเมื่อเราเหนื่อย เราจะเริ่มมีน้ำเสียงที่แข็ง มีอารมณ์ที่ตัดพ้อ มีความรู้สึกว่าตัวเองโดนเอาเปรียบ สิ่งเหล่านี้แหละครับจะค่อยๆสะสม จนกลายเป็นรอยร้าวเงียบๆในความสัมพันธ์ ที่สุดท้ายกลายเป็นเหตุผลของการห่างเหิน โดยที่ไม่มีใครพูดอะไรเลย แล้วเราจะทำอย่างไร เริ่มจากการพูดความจริงอย่างอ่อนโยน วันนี้ขอฉันพักก่อนนะยังไม่ไหวจริงๆ ขอโทษนะฉันไม่สะดวกช่วยตอนนี้ แต่พรุ่งนี้ฉันพอจะมีเวลา เรื่องนี้ฉันไม่เห็นด้วย ขอเราคุยกันดีๆได้ไหม คำเหล่านี้ฟังดูง่าย แต่หลายคนไม่กล้าพูด เพราะกลัวจะถูกมองว่าเปลี่ยนไป กลัวจะถูกมองว่าไม่แคร์ กลัวจะเสียเขาไป แต่ผมอยากให้คุณจำไว้นะครับ คนที่รักคุณจริงจะไม่กลัวคำว่าไม่ของคุณ แต่เขาจะกลัววันที่คุณไม่พูดความจริงมากกว่า เพราะความเงียบในความสัมพันธ์ มักอันตรายกว่าความขัดแย้ง และสำหรับใครที่รู้สึกว่า ถ้าฉันพูดความจริงแล้วเขาไม่รักล่ะ คำตอบคือ นั่นคือบททดสอบของความรักครับ ความรักแท้ไม่ใช่แค่การอยู่ด้วยกันในวันที่ยิ้มให้กัน แต่มันคือการยอมรับความเป็นจริงของกันและกันได้ แม้ในวันที่เราต้องพูดในสิ่งที่อีกฝ่ายไม่อยากฟัง เพราะการพูดว่าไม่อย่างมีสติ อาจเจ็บในตอนแรก แต่จะช่วยให้ความรักไม่สะสมความฝืน และไม่ระเบิดกลางทางในวันที่สายเกินไป เพราะสุดท้ายแล้ว ความรักคือการแบ่งปัน ไม่ใช่การแบกเอาใจอยู่ฝ่ายเดียว และคนที่เห็นค่าคุณจริง จะไม่ให้คุณรู้สึกผิดทุกครั้งที่คุณเลือกตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องเอาใจใครตลอดเวลา เพื่อให้เขารัก แต่คุณควรรักตัวเองพอ ที่จะไม่เอาชีวิตทั้งชีวิตไปแลกกับการยอมตลอดไป ข้อ 7 คุณไม่จำเป็นต้องแบกความฝันของคนอื่น เพียงเพราะพวกเขาอยากให้คุณช่วย การปฏิเสธคนที่เรารัก คือบททดสอบของความชัดเจนและความกล้า ใครผ่านจุดนี้ได้ จะกลายเป็นคนที่รักตัวเอง และยังรักษาความสัมพันธ์ไว้ได้พร้อมกัน ประโยคนี้อาจสะเตือนใจ ใครบางคน โดยเฉพาะคนที่มีหัวใจอ่อนโยน คนที่อยากช่วยอยาก support อยากอยู่เคียงข้างทุกความฝันของคนที่เรารัก แต่สิ่งที่เราไม่ค่อยได้คิดก็คือ ในวันที่เรายื่นมือไปช่วยทุกคนตลอดเวลา บางทีมือของเรากำลังปล่อย ความฝันของตัวเอง ให้หลุดมือไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัว ลองคิดดูนะครับ เพื่อนรักอยากเปิดร้านเราเลยทุ่มเวลาไปช่วยทั้งที่ตัวเองอยากเขียนนิยาย แฟนอยากให้เราร่วมทำโปรเจกต์เราก็ยอมลาออกจากงานที่ชอบ พ่อแม่อยากให้เป็นหมอ ทั้งที่ใจเราอยากเป็นศิลปิน มันไม่มีอะไรผิดในความพยายามช่วยคนอื่น แต่มันจะเริ่มบั่นทอนเรา ถ้าเราช่วยด้วยการยอมละทิ้งตัวเองไปพร้อมกัน การปฏิเสธความฝันของคนที่เรารักไม่ได้แปลว่าเราหมดใจ แต่มันคือการชัดเจนกับขอบเขตของตัวเองว่า เราจะช่วยเท่าที่เราไม่เสียศูนย์ เราจะอยู่เคียงข้างโดยไม่ต้องละทิ้งชีวิตที่อยากเป็น เรื่องนี้ไม่ง่ายเลยครับ โดยเฉพาะเวลาคนที่เรารัก ขอให้เราช่วยด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหวัง บางทีเขาก็ไม่ได้รู้ตัวว่าคำขอของเขากำลังกลายเป็นภาระในใจเรา เขาแค่คิดว่าเราช่วยได้ แต่เขาไม่รู้ว่าเรากำลังเหนื่อย และเรากำลังหลงทาง การกล้าปฏิเสธคนที่เรารักคือบททดสอบของความกล้าในระดับลึกที่สุด มันไม่ใช่แค่การพูดว่าไม่ แต่มันคือการรักษาความรักนั้นไว้อย่างตรงไปตรงมา โดยไม่ต้องฝืนยิ้ม ไม่ต้องพูดว่าก็ได้ แล้วกลับไปร้องไห้ในห้องน้ำ ไม่ต้องเก็บคำถามไว้ในใจว่า แล้วฉันละชีวิตฉันอยู่ตรงไหน นี่คือตัวอย่างประโยคที่อาจช่วยคุณได้ ฉันเข้าใจว่าเธออยากให้ช่วยนะ แต่ตอนนี้ฉันยังไม่มีแรงพอจริงๆ ฉันรักเธอนะ แต่ฉันก็ยังอยากเดินทางของตัวเองด้วย ความฝันของเธอสวยมาก แต่ฉันขอเป็นกำลังใจอยู่ห่างๆแทนการลงมือทำด้วยได้ไหม การพูดแบบนี้อาจทำให้บางคนไม่เข้าใจในตอนแรก แต่ในระยะยาวมันจะทำให้เขารู้ว่า คุณซื่อสัตย์ คุณชัดเจน และคุณเป็นคนที่มีคุณภาพพอ จะร่วมเดินทางกับใครอย่างยั่งยืน ความรักความฝันและความสัมพันธ์ มันต้องมีสมดุล ไม่มีใครควรแบกฝันของคนอื่นจนลืมฝันของตัวเอง ไม่มีใครควรยอมเดินในทางที่ไม่ใช่เพียง เพราะอีกคนบอกว่ามาเถอะมันดี เพราะหากคุณแบกของที่ไม่ใช่ของคุณ คุณจะไม่ไปไหนไกล และสุดท้ายคุณอาจรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่มีอยู่มันไม่ได้หล่อเลี้ยงใจ แต่กลับดูดพลังออกไปเรื่อยๆ อย่ากลัวที่จะพูดว่าฉันขอเลือกตัวเองในเรื่องนี้ เพราะการปฏิเสธอย่างอ่อนโยนในวันนี้ จะปกป้องทั้งความฝันของคุณ และความสัมพันธ์ที่มีค่าของคุณในวันข้างหน้าจำไว้นะครับ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อทำให้ทุกคนฝันสำเร็จ คุณเกิดมาเพื่อเดินตามความฝันของตัวเอง และแบ่งแรงที่เหลือไปให้คนที่คุณรัก เท่าที่คุณมีจริงๆ ข้อ 8 ความกล้าปฏิเสธ คือตั๋วเดินทางสู่ชีวิตที่แท้จริงของคุณ ทุกครั้งที่คุณกล้าพูดว่า ไม่กับสิ่งที่ไม่ใช่ คุณกำลังพูดว่า ใช่กับตัวตนที่แท้จริงของคุณเอง นี่ไม่ใช่แค่คำพูดเท่ๆ แต่มันคือความจริงทางจิตวิญญาณที่หลายคนมองข้าม เพราะเราใช้เวลาส่วนใหญ่ของชีวิตพยายาม เป็นในสิ่งที่คนอื่นต้องการ พยายามตอบตกลง พยายามอยู่ให้ได้พยายามเอาตัวรอด จนลืมถามคำถามพื้นฐานว่า ฉันอยากใช้ชีวิตแบบไหนกันแน่ และคำตอบบางทีมันไม่ต้องเริ่มที่การวิ่งไปหาเป้าหมาย แต่มันเริ่มที่การหยุดเดินผิดทาง หยุดตอบใช่กับสิ่งที่ไม่ใช่ และหันมากล้าปฏิเสธ สิ่งที่ไม่ใช่คุณจริงๆ ลองนึกภาพว่าชีวิตของคุณคือรถไฟขบวนหนึ่ง ทุกครั้งที่คุณบอกว่า ได้ ทั้งที่ไม่อยาก คือการซื้อตั๋วไปลงสถานีของคนอื่น คุณกำลังนั่งไปในทางที่ไม่ใช่ อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ แบกความคาดหวังของคนอื่นที่ไม่ใช่ของคุณเลย แล้ววันหนึ่ง คุณตื่นขึ้นมากลางทาง แล้วถามว่า ฉันมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ การปฏิเสธคือการลงจากรถไฟขบวนนั้น แล้วเดินไปซื้อตั๋วของตัวเอง แม้บางคนจะไม่เข้าใจ แม้บางคนจะบอกว่าเสียมารยาท แม้บางคนจะโกรธที่คุณไม่ยอมไปด้วยกันอีกต่อไป แต่นั่นแหละครับคือตั๋วเดินทางสู่ชีวิตของคุณเอง และขอให้คุณจำไว้อย่างหนึ่งนะครับ ทุกๆคำว่า ไม่ที่กล้าพูดออกไป ไม่ใช่แค่การปฏิเสธสิ่งรอบตัว แต่มันคือการยืนยันกับตัวเอง ว่าฉันรู้ว่าฉันต้องการอะไร ฉันเคารพเวลาของฉัน ฉันรักตัวเองมากพอ ที่จะไม่ฝืนใจไปเรื่อยๆ นี่แหละครับคือความกล้าแบบเงียบๆ แต่ทรงพลังที่สุดเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะมีได้ แน่นอนการกล้าปฏิเสธจะไม่ทำให้ชีวิต ราบรื่นทันที บางคนจะหายไป บางคนจะไม่พอใจ บางครั้งคุณอาจร้องไห้ กับความรู้สึกว่าทำไมมันยากจัง แต่เชื่อผมเถอะครับ สิ่งเดียวที่ยากกว่า คือการอยู่ในชีวิตที่ไม่ใช่ของตัวเอง ไปจนวันสุดท้าย ชีวิตที่แท้จริงของคุณไม่ต้องยิ่งใหญ่ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แต่อย่างน้อยมันควรเป็นของคุณจริงๆ ไม่ใช่ของใคร ไม่ใช่ผลจากการฝืนยิ้ม ไม่ใช่เรื่องราวที่คุณไม่ได้เลือกเอง และคุณมีสิทธิ์เต็มที่ที่จะพูดว่า ขอบคุณสำหรับคำชวนแต่ฉันขอเลือกทางของฉัน ฉันไม่ได้โกรธแค่ไม่อยากฝืนอีกแล้ว ฉันขอรักตัวเองพอที่จะไม่เดินตามใครอีกต่อไป ทุกการปฏิเสธในวันนี้ คือการสร้างพรุ่งนี้ที่ชัดเจนขึ้น ไม่ใช่แค่กับคนอื่น แต่กับตัวคุณเอง และเมื่อคุณเดินมาถึงวันที่หันกลับไปมอง คุณจะรู้สึกขอบคุณทุกครั้งที่กล้าพูดว่าไม่ในวันนั้น เพราะมันทำให้คุณได้พูดว่า นี่แหละชีวิตของฉันจริง ๆ ในวันนี้ พร้อมหรือยังครับที่จะกล้าปฏิเสธ เพื่อกล้าใช้ชีวิตที่เป็นของคุณจริง ๆ ถ้าคำตอบคือใช่ งั้นวันนี้คุณเพิ่งก้าวขึ้นรถไฟขบวนใหม่ ที่มุ่งตรงไปยังตัวตนที่แท้จริงแล้วครับ ก่อนจะจากกันวันนี้ ผมอยากทิ้งท้ายไว้อย่างหนึ่งว่า ศิลปะของการปฏิเสธ โดยไม่รู้สึกผิดไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียว แต่มันเริ่มต้นจากความกล้าเล็กๆ ที่เราหยิบมาใช้ในทุกวัน ทุกครั้งที่คุณพูดว่าไม่อย่างอ่อนโยน คือการบอกตัวเองว่า ฉันมีคุณค่า คือการให้เกียรติเสียงข้างใน และคือการวางรากฐานให้ชีวิตที่เป็นของคุณ ไม่ใช่ของใคร คุณไม่จำเป็นต้องกล้าทันที แค่เริ่มฝึกแค่เริ่มฟังใจตัวเอง แค่เริ่มหัดยิ้มแล้วพูดว่าวันนี้ฉันขอเลือกตัวเองก่อนนะ ก็ถือว่าเดินทางมาถูกทางแล้วครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้คุณ ให้คุณค่อยๆก้าวผ่านความกลัว และเติบโตเป็นคนที่กล้าปฏิเสธ อย่างมีความรัก ทั้งต่อตัวเองและต่อคนที่คุณห่วงใย ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามช่องราชันแห่งความคิด ที่เราจะเดินไปด้วยกันในทุกก้าวของการเปลี่ยนแปลง ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ